สวัสดีจ้าเพื่อนๆเนี่ยยายพามาเบิ่งดอกไม้เนาะ งามงาม นี่ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกไม้ นี่จ้ะ ดอกไม้งามงามเพื่อนๆจ้า ต้นน้อยๆนี่ๆก็งามงาม งามนะ เพื่อนๆเคยพามาเบิ่งดอกไม้เคี่ยมันขึ้น กับต้นคะน้า งามงามจ้ะ มาเบิ่งดอกตูมมันไหมเพื่อน ดอกตูมมันไหม อันนี้ดอกตูมเด้ ดอกตูมมัน เนี่ยมันขึ้นกับต้นคะน้าทะเล นี่ดอกตูมมันจ้ะเนี่ยเห็นนะ นี่ดอกตูมมัน ดอกตูม อันนี้ดอกบานมันเพื่อนๆคือดอกผักบุ้งบานเฮ้านี่แหละ นี่เพื่อนๆงามงามมันจะเป็นเขี้ยนี่เห็นไหม นี่นี่ต้องดอกตูมดอกบานมันไม่งามงามดอกตูมไหมเพื่อนๆนี่ดอกตูมมันงามงาม เห็นบ่ นี่ไหม เห็นบ่หลายหลาย เพื่อนๆหลายหลายเห็นบ่งามงาม นี่ไหม อืม มันเป็นดอกเขี้ยเขี้ยไหมเพื่อนๆเนี่ย ดอกงามงาม งามเนาะเพื่อนๆ มันเป็นเขี้ยคือดอกผักบุ้งบานเฮาเนี่ยไหมดอกตูมก็งามเห็นปะ นี่ดอกตูมอันนี้อันนี้ดอกบาน เนี่ยดอกบานจะเป็นยังไง นี่กำลังจะเริ่มบาน อันนี้บานแห้ง อันนี้ดอกตูม อันนี้ตูม บาน ตูม ดอกตูมงามงาม กำลังสิเริ่มบานนะ เนี่ย บาน นี่มามังยังหลายคักเนี่ย นี่มันกำลังสิเป็นยังเสียเพื่อนๆนี่เห็นไหม แต่มันงามไง อันนี้แอดมาเห็นไงก็เลยถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง เนี่ยนี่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 งามคักเนี่ยดอกหญ้าจ้ะ เนี่ยเห็นไหม งามบ่เพื่อนๆมันคือดอกอัน ผักบุ้งเนี่ยไหมแต่มันบ่แม่นผักบุ้งจ้ะ เห็นปะ บ้านเฮามีบ่ บ้านเฮามีบ่เพื่อนๆนี่จ้ะ ขึ้นมาเต็มเลยพุ่นเต็มป่าไปหมดเลยพุ่น เต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ทั้งพีก็มี เนี่ยมันดอกตูมมันหลายๆเพื่อนๆนี่ดอกตูม ดอกบาน บานบักใหญ่ เห็นไหม อ่ะ นี่ นี่ นี่ดอกตูม บาน โอ้ยาวไปทางคน เพื่อนๆ แค่ไม่ยางเล่นทะเลจ้ะ สิสามทุ่มแล้วเพื่อนๆนั่นแค่ไม่ยางเล่นดู สิสามทุ่มแล้วเด้อ แค่มาเห็นดอกนี่แม่เพื่อนๆดอก ดอกหญ้าชนิดนี้งามงามไหม นี่แม่เพื่อนๆ เป็นสีม่วงงามขนาดเลย เต็มไปหมดเลย ดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆน้อยๆแต่มันงาม งามบักคักเลย นี่ เห็นไหม งามคักเลย ดอกหญ้าเพื่อนๆ ดอกหญ้างามงาม อืม อืม งามบ่เพื่อนๆดอกหญ้า งามเนาะ เนี่ย จักดอกอีหยังดอกเพื่อนๆสีม่วง ดอกหญ้าจ้ะ งามคักเลย มันเป็นดอกหญ้าไหม นี่ไหม เนาะงามเนาะเพื่อนๆเนาะ ดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหม งามคัก สีม่วง เพื่อนๆจ้าสีม่วง สีม่วง ดอกหญ้าจ้ะนี่เห็นไหม จ้ะ ดอกหลายๆเพื่อนๆเลย นี่จะเป็นดอกหญ้า ดอกหญ้าสีม่วง สีม่วงอ่อนๆสวยมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย